ตายไม่ชัด เพราะว่าเพิ่งหัดเมื่อวานนี้
มากเลยครับผม
เยอะมากรวมโลกเหรอ
ถ้าพวก ศูนย์รวมอยู่นี่ครับ
ศาลาพักใจหรือว่าอะไรศาลาพักโลก
ศาลาพักโลก แต่พอมาเจอผมเริ่มตั้งแต่ไมเกรนตอนอายุ17 มาเป็นไขมันความดัน
ครับ โอ้โอ้
กระเพาะริดสีดวงลำไส้นิ่วในท่อไต เป็น
โอ้
กล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจโต ไต
โอ้ยพี่เป็น10แล้วนะ
พัง ใช่10 กว่า 10 กว่า
แล้วรักษาอันไหนก่อนเนี่ยมันเยอะจังเนี่ย
คือผม เริ่มรักษาทุกอย่างผมนอนกับโรงพยาบาลกับโรคหัวใจเดือนหนึ่ง5 ถึง 6 ครั้งนะ
อืม
เจ็บหน้าอกปุ๊บผมยาเวอร์ฟารินใต้ลิ้นใต้ลิ้น3 นาทีไม่ดีขึ้นลงเม็ดที่สองเม็ดที่สอง5 นาทีไม่ดีขึ้นเข้าโรงพยาบาลเลย
อืม
นอนอยู่แบบนี้ตลอดแบบนี้ตลอดเป็นเวลาหลายปีมากจนคิดว่าตัวเองจะตายแล้วยอมแล้วไม่รักษาแล้วทำประกันชีวิตกับตัวเองก็อยู่กับ ยาเคมีมาตลอดได้มาทีละโรคทีละโรคทีละโรคไม่หาย ก็
ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้หมอลดยาหมดเลยจากที่ต้องทานยาวันละ46 เม็ดนะ